ทำนี่นะ
กำกำกำ อ่านละอ่ะ
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมันจากมาเดี๋ยวเออ
แปดศูนย์ สุดยอด
เดี๋ยวนะ
อาตลิน ครับ ก็หนุ่ยนี่ก็ไอ้หนุ่ย ที่น้ำข้างนอกกัน น้องพี่เป็นพี่น้องกันบ่
ไหนไหน
บอกว่ามันก็มาน่ะเนี่ย
ผมก็อยู่นี่ละ <laughs> ก็หนูเดียวอันละ เดี๋ยวเสียใครอยู่
เมื่อวานยังเห็นยกมือไหว้คอยอยู่เลยพี่กูกับบีครับ
<laughs>
แค่วงวงคือกันน่ะเนี่ย
คนเดียว
มันมีจะคนหนุ่ยนี่มันจะมีบักเดียวตอนตัว
หนูเดียวนี่ละ
เออในบ้านนี่มันมีบักหนุ่ยผู้เดียว
จำว่าได้ติจำกันว่าได้ติ
โอ้ยหลายคนไอ้อยู่น้ำกันเนี่ยมาถามกัน
เมื่อวานมีคนนึงนะ
เออนั่นละพอมาที่นี่
ไม่ตกแล้ว ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้ว พอแล้วผม
ว้ายเกือบวิด เกือบขามนะเปียอะไรเนี่ยนั่น
สวยงามมาก
รับแต้มเดียว โอ้โหที บ้านตกเสยดากขามหัว
รถผมก็กินเหล้าไปนะพี่
ผมมีเรื่องรบกวนพี่ใหญ่ว่าจะให้ช่วยเอ่อน้ำนักกีฬาทีมของป้าปาสักสองร้อยได้ไหม
โอ้ยเหี้ย
เมื่อละอ่อนเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยน
เย้ยว่าเลย
โกเขาดีป่ะ
แบ่งจากผมไปที่
เสียแดงหมดยังเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนอยู่ ไม่ต้องเรื่องมากเปลี่ยน
เต็มเต็มพูดถือว่าถูก
ตีบ่ติดบ่หันนะ <laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนครับ
โอ้ย แม่รถเขาใส่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เห็นไหมดูคนปากหวาน
โอ้พยวงน้อยเดียวว่ะ
ก็ได้มาเย็นก็ได้มาสี่ร้อยแล้วนะฝากเขาไว้
ครับ ยอดสุดยอด ยอดครับผู้ช่วย
อ้าว
กินกันไง
โอ้จอดว่ะ
เข้าจอดเข้าจอด
ขอเพิ่นสองร้อยเพิ่นให้สองพันเลยบ่ ทีนี้ผมชักเอาไปแล้วยี่สิบบ่
อ่า พยวงกันบ่จอดนี่เขาได้เตรียมอ่ะ เอาให้เขา จอดเสยวะนี่ไหม เออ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 นั่นล่ะเจ็บเสียพยวงมาเนี่ย ตีห้ารับสองหมดแล้วสามหมดแล้วนะ พอพยวงไปดันลูกนั่นออก จะเหลือสองลุงเดียว ผู้ช่วยเหลือเต็มเลย
เหลือสองเม็ด
เหลือสอง
เหลือเม็ดแรกเม็ด
นี่แหละเข้าดีสุดเออโหลดไป ตีรับตีรับ
เดือนสิบสอง
อยู่นี่หน้าที่ของเจ้า
เข้าไปแล้วกระทงมันนี่
กัน
เราตรงไปนี่ไม่มีแสงเดือนด้วย
มึงนั่งลงประมาท เออตีของออกไป เขาตีรับสามเดือนเขาตีเขียน
ถึงกับเขาสุด เราสิฮอดตายลาแกนอย่างเดียว
มันเรียนดอกกันไหนมา
ลากแกนได้สาม
น้องทำยังไง
บลา
แรงอีก
ผู้ช่วยเหลือสองลูกเลย
ออกมาตีอย่างเดียว
เขาตีเกมตลอดอ่ะคันคันผู้ช่วยเขาบ่ได้เดี๋ยว
เอาได้สาม
เอามือนี่คือแห้งดีแต่ย้อนได้ค่อยขาเหมือนเมื่อวานตีบ่ถึงก้าลูก
สามเป็นหาเอาหาสิบ
มาใส่ปัญหาแล้วสิ มันใช่ปัญหาแล้วสินะ
เออ
สีเกม
ตายเลย
เขาได้แปดอันวะ เกมมันตัวเกมนั่น เกมครับ
เยี่ยม
มันบ่ได้คงสิบ่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ลืมเลย
มันแห้งมากหรอก
โอ้มันแห้งแล้วไหม เตือนเขากลับบ้านทับป้าน้องปะ